สโน
ร้องหยิงหยิงเลยครับ
โอ้สโนลูกป๊าป๊าขอโทษป๊าป๊าเสนอแล้ว มาเกลียดเราแล้วแน่เลย สวัสดีครับ และนี่ก็คือช่อง Captain Quint's Family ในที่สุดก็มาถึงแล้วกับเทศกาลฮาโลวีนซึ่งปีนี้เราไม่ได้จับหมามาแต่งตัวอะไรนะครับ แต่ว่าผมอยากจะมาแกล้งหมา เพื่อนๆเคยเห็นคลิปฝรั่งป่ะที่เขาแบบว่าแต่งตัวให้จำไม่ได้ แล้วก็แบบดูปฏิกิริยาหมาว่าหมาจะทำยังไง เฮ้ย ถ้าคนที่ฟังแบบนี้เขาอาจจะบอกว่า เฮ้ยหมามันจำกลิ่นได้ ผมก็เคยได้ยิน ถ้าต่อให้เราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ถ้าเกิดว่าหมามันเห็นหมามันจะจำกลิ่นได้ถูกไหม แต่ว่าวันนี้ผมอยากทดสอบว่า เฮ้ย เราจะมาแต่งตัวให้หมาแมวที่บ้านจำไม่ได้ แล้วมาดูกันดีกว่าว่าพวกนี้จะมีปฏิกิริยายังไง ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องมาแต่งตัวกันก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะคิดคอนเทนต์นี้ได้เมื่อวาน ก็เลยโพสต์หาอุปกรณ์ในเฟซแบบใครมีก็ขอยืมหน่อย ปรากฏว่าลูกเพจมีเขาเลยให้ยืมนะครับ ขอบคุณพี่ฟิล์มมาณที่นี้ด้วยนะครับ น่ารักมากเลย พี่ฟิล์มให้ยืมเป็นพวกแบบหน้ากากยางอะไรอย่างเงี้ย นี่จะได้ไม่ต้องมานั่งแต่งหน้าให้เหนื่อย แล้วก็อันเนี้ยจำไม่ได้แน่นอนนะจ๊ะ ดูมีหลายผีเลยโอ้โหอันนี้น่ากลัวมากเดือนนั้น ถ้าในห้องแกล้งเป็นผีเดือนนั้นดีกว่า น่ากลัว เห็นยังหลอนเองเลยอะนี่พวกเราบ้าปะเนี่ย แกล้งหมารับฮาโลวีนโดนแน่ โดนงับหลายแผลเลยวันนี้ดู ฝีมือสโนว์จะต้องโดน เขาต้องใส่ชุดขาวแต่เราเอาเอาเท่าที่เรามีนะครับ อุปกรณ์มันจำไม่ได้ ใครจะโดนแกล้งคนแรก เดี๋ยว คำทางก่อนมันมองไม่เห็น
เอามันไม่ไม่มีช่องตาแล้วครับ
มันเห็นนิดนึง แม่ป้าป้าเอง กลัวเปล่า ไม่กลัวเลยเหรอลูก
มันมันรำคาญ
โอเค ผ่านไปหนึ่ง ตัวต่อไปเอาใครดี อุ้ย สวัสดีครับ ตัวต่อไปใครดี ตัวต่อไปใครดี ทุกคนคงมองว่าไอ้นี่มันว่างมากเลยเนาะ <laughs> มันมาตั้งแกล้งหมาแกล้งแมวที่บ้าน เฮ้ย จะได้รู้ไง มันมันจะจำเราได้หรือเปล่า อย่างมาริโอเนี่ยมันอาจจะเป็นแมวไม่กลัวผีก็ได้ ใครจะไปรู้ถูกไหมเออเดี๋ยวจะให้น้องไปเอาอาบูขึ้นมานะครับ ทำเหตุการณ์คล้ายๆกันเลยนะ จะได้ไม่เปลืองหน้ากากนะ ให้อาบูดูซิว่าจะจำกันได้หรือเปล่า หลบก่อนหลบก่อน ตัวต่อไป ฉัน มันกลัวบ้างไหมเนี่ย
มันสนใจหน้ากากมากกว่าพี่ไก่
ไม่กลัวเหรอเนี่ยดู ป๊าป๊ายังกลัวเลย ชอบอยากใส่บ้าง อยากใส่บ้างเหรอ อืมไม่เห็นกลัว ได้ แกไม่กลัวใช่ไหม ต้องให้คนอื่นคนอื่นอาจจะกลัวไปแกล้งคนอื่นดีกว่า ไป
อืมผมว่าอันเนี้ยมันน่าจะกลัว
อืมผมว่า อันนี้อันนี้น่าจะกลัว ลองดูลองดูลองดูอันนี้
เขาบอกว่าคนน่าจะกลัวผีคนเมื่อกี้ผีคนหมามันไม่กลัวแสดงว่าหมามันน่าจะกลัวผีหมามากกว่าเพราะฉะนั้นเราจะยึดอีผีหมานี่เป็นหลัก <laughs> โอ้
กลัวหนีไปแล้ว
สโน ป๊าป๊าแล้วแล้ว เมื่อกี้กลัวเหรอสโน
ร้องยิงหญิงเลยครับ
โอ้สโนลูกป๊าป๊าขอโทษป๊าป๊าเสนอแล้ว มาเกลียดเราแล้วแน่เลยอุ้ยเกลียดป๊าป๊ามานี่แล้วแล้วแล้วสโน มาหาป๊าป๊าเลยสโนมาหาป๊าป๊ามามาแล้ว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  ป๊าป๊าไม่ใช่เป็นผีแล้วเป็นคนแล้วมาเร็วเร็วเร็ว มาหาป๊าป๊ามา มันไม่เชื่อแล้วทีนี้สโน โอ้ โอ้หายก่อนแล้วใช่ไหมลูกหาป๊าป๊ามา ขึ้นมาเร็วๆเลยมานี่ของจริงมาป๊าป๊าอุ้ยป๊าป๊าเองโอ้ยน่าสงสารสโนมาเร็วๆการแสดงป๊าป๊าดีเหรอกลัวเหรอลูก โอ้ยมานี่มาโอ้ น้องงอน งอนแล้วลูกป๊าป๊าแค่อยากทดสอบเล็กๆน้อยๆว่าหนูจะกลัวหรือเปล่า กลัวเหรอลูกอืม หายกลัวแล้วนะหายกลัวหรือยังหายกลัวแล้วจ่อย
จ่อย
โอเคโอเคเดี๋ยวป้าจะไปแกล้งมอลลี่กับโรมิโอต่อฮ่าฮ่าฮ่า แสดงป๊าป๊าเอง แสดง
โรมีหายเลย
รู้มีแบบ
ทุกคนช็อกป๊าป๊าเองเราไม่ โอ้เราไม่กลัวเราไม่กลัวป๊าป๊าเองเออป๊าป๊าเองเอาป๊าป๊ามาเราไม่เอาป๊าป๊าโอ้ป๊าป๊าเองป๊าป๊าเองไม่ต้องกลัวป๊าป๊าเองมานี่เร็ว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  โอ้ยป๊าป๊าเอง โอ้ยจุ๊บหนึ่งทีจุ๊บ สรุปเมื่อกี้นะครับที่ว่าผมได้ลองแกล้งแต่งเป็นผีหรือว่าแต่งเป็นหมาผีนะครับหมาส่วนใหญ่น่าจะกลัวหมาผีมากกว่าแล้วก็รู้สึกว่ามันจำเราไม่ได้ว่ะใช่ไหมเมื่อกี้ในภาพเพราะเราไม่เห็นภาพนะแต่เราถามน้องๆเขาจำดูเหมือนดูเหมือนจำพี่ได้ปะ
จำไม่ได้จนกว่ามันจะได้กลิ่นใกล้ๆอ่ะ
จำไม่ได้ตอนแรกจนกว่าแบบจะเข้ามาใกล้ๆแล้วก็แบบเอ๊ะลังเลแต่ส่วนใหญ่ก็คือแค่เห็นก็แบบกลัวแล้วแล้วก็หมาก็ถ้าเจออะไรที่น่าประหลาดประหลาดมันก็มีโอกาสกลัวได้เหมือนกันไม่ได้แปลว่ามันจะเข้าเผชิญหน้าได้อย่างเดียวนะจ๊ะใครชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะครับอันนั้นถือว่าเป็นกำลังใจชั้นยอดเลยล่ะอยากดูคลิปอะไรคอมเมนต์เข้ามาเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่จ้า Happy Halloween วู้ Happy Happy Halloween Halloween อย่ากัดหน้าสิอย่ากัดหน้าสิบ๊ายบาย